ฟรีดาวน์มาอีกแล้วครับพี่ๆกับเจ้าคันนี้เลย Kawasaki Versys1000 นะครับผมปีคศ 2019 ออกรถปีคศ 2022 นะครับพี่ คันนี้เลขไมล์เพียง 26,784 กิโลมาพร้อมชุดแต่งของศูนย์โดยตรงเลยนะครับ Kawasaki โดยตรงเลย พร้อมออกทริปเลยครับคันนี้เปิดราคาขายอยู่ที่ 289,000 บาท ออกรถฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 7,067 บาท 60 งวดนะครับพี่รถบ้านมือเดียวเลยเอกสารมีครบ book service มีครบกุญแจมีครบ ตัวเครื่องสวยๆเลยครับมาพร้อมท่อ Akrapovic พร้อมท่อ Akrapovic ชุดปี๊บศูนย์เดิมๆเลยนะครับออกจากศูนย์ที่สำคัญหำน้อย ไปก่อนเลย ชุดปี๊บสวยๆเลยครับไม่มีล้มไม่มีชนแน่นอนครับเบาะนุ่มๆโซ่สเตอร์สวยๆเครื่องสวยๆเลยครับ crash bar มีให้เรียบร้อยสปอตไลท์มีมาให้2ดวง ชิวหน้ามีมาให้นะครับผมการ์ดแฮนด์มีมาให้การ์ดหม้อน้ำมีมาให้ ยางใช้ได้ยาวๆผ้าเบรกหน้าหลัง service พร้อมใช้งานยาวๆเลยครับ มาเดี๋ยวพามาฟังเสียงกันครับพี่ๆ มาชมเลขไมล์กันครับ เลขไมล์ 26,784 กิโลนะครับผม ระบบไฟฟ้าใช้ได้ทุกจุดเลยนะครับ พักเท้า ของ Versys ตรงรุ่นเลยนะครับพี่ๆกันรอยถังเรามีมาให้ตัวรถมือเดียวเลย หล่อๆเลยครับ หากพี่ๆท่านใดสนใจสามารถ inbox เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับพี่ๆขอบคุณครับ บ๊ายบาย